สี่วันเกิด ดวงดีมีองค์พญานาคคอยคุ้มครอง ก่อนที่จะรู้ว่าคนเกิดวันไหนมีองค์พญานาคคอยคุ้มครอง ไปดูความเชื่อองค์พญานาคกันก่อนค่ะสำหรับพญานาคหรือนาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรือง เชื่อกันว่าพญานาคเป็นเทพรักษาสมบัติในเมืองบาดาล หากใครได้บูชาแล้วจะเป็นสิริมงคลและร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีวันเกิดท่านใดบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่วันเกิดดวงดีมีองค์พญานาคคอยคุ้มครอง ได้แก่ คนเกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนมีความเป็นผู้นำสูง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจร้อนวู่วามบ้าง แต่สติปัญญาดี จะได้ดีเพราะปาก เป็นคนพูดจามัดใจคนเก่ง ในเรื่องความรักมักรีบเร่งรุนแรงและหลากหลาย คนที่เกิดวันนี้ดี จะประสบความสำเร็จแบบ work สุดๆ ขอเพียงเอาความสามารถที่มีอยู่ใช้ให้ถูกทาง คนเกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธเป็นคนมีความกระตือรือร้นและอดทนเหลือหลาย แต่ไม่ค่อยจะรอบคอบ เป็นคนทำมาหากินเก่ง พูดจาดี มีความรอบรู้ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู และคอยช่วยเหลือ อนาคตจึงค่อนข้างสดใส ไปได้ดีในหน้าที่การงาน แต่ชีวิตรักกลับไม่ค่อยดีนัก คนเกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน นุ่มนวล ช่างเอาอกเอาใจ ให้ใครต่อใครลุ่มหลง รักศิลปะ รักสวย รักงามทั้งหญิงชาย เรียกได้ว่าเป็นวันของคนเจ้าชู้ ดูดีมีเสน่ห์ ดึงดูดความสนใจของเพื่อนต่างเพศได้มาก ชำนาญและชื่นชอบเรื่องเซ็กมาก แต่คนเกิดวันนี้มีอารมณ์เป็นใหญ่ จะคิดอะไร ทำอะไร ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ถ้าระงับอารมณ์เอาไว้ได้ อะไรอะไรก็ดีไปหมด คนเกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์ เป็นคนมั่นใจตัวเองสูงมาก ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ เงียบขรึม เก็บตัว ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เป็นคนชอบคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย แต่ไม่ค่อยคิดถึงใจผู้อื่น ดื้อเงียบและถือดี ดูเหมือนใจเย็นแต่โมโหร้าย หัวดี ฉลาด ความสามารถเพียบ ถ้าเรื่องความรัก รักแล้วรักเลย ขี้หึง ร้ายกาจ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เอาแน่เอานอนไม่ได้ หากตรงกับวันเกิดท่านใด ให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ